ขอเจริญพรทุกท่าน วันนี้มักจะมีคนตั้งคำถามว่าเมื่อมีคนมาทำร้ายเราทำไมเราจึงรู้สึกเจ็บปวดมาก จึงบอกว่าเมื่อมีคนมาทำร้ายเราก็เหมือนกับมีคนเอาของแหลมคมมาทิ่มแทงเราอย่างมากก็ไม่เกินหนึ่งครั้งเมื่อคนด่าเราก็ไม่น่าจะเกินครั้งหนึ่ง แล้วเราเองใช่หรือไม่ที่มักจะไปเก็บเรื่องเดิมๆมาคิดซ้ำว่าด่าเราทำไมเราดีกับเขาทุกเรื่องเมื่อครั้งก่อนเราเคยช่วยเหลือแต่ทำไมบุญคุณหายไปไหนแล้วก็มาคิดย้ำคิดซ้ำด้วยการเหมือนกับเป็นการชักมีดเล่มเดิมที่เขามาแทงและแทงตัวเองซ้ำด้วยการคิดซ้ำๆคิดย้ำๆลงไปกลายเป็นบุคคลที่คิดซ้ำคิดย้ำและมีความทุกข์เพราะแทงตัวเองใช่หรือไม่ วันนี้เราทุกท่านอยู่ในโลกของความเป็นจริงที่ใครต่อใครไม่สามารถที่จะหนีพ้นในเรื่องของการทำร้ายกันด้วยวาจาถ้าหากว่าวันนี้การที่คนบอกว่าพิมพ์ด่ากันในทาง ไลน์ในทาง เฟซบุ๊ก การด่ากันด้วยภาษาเขียน มักจะได้อารมณ์มากกว่าหรือการขอโทษกันในทางภาษาเขียนมักจะให้ความรู้สึกที่ดีกว่าวันนี้ช่องทางของการพิมพ์ด่ากันจึงกลายเป็นกรรมรูปแบบใหม่ที่จะมาสร้างกลกรรมให้กับชีวิตของเราดังนั้นอย่าได้เก็บสิ่งใดๆที่รู้สึกว่าเขาเบียดเบียนเราและเรามาแทงซ้ำตัวเองเราเองเป็นผู้ที่กำลังเป็นทุกข์เพราะการที่ทิ่มแทงตัวเองใช่หรือไม่ วันนี้อาตมากำลังสอนตัวเองและเราทุกท่านมีส่วนร่วมในการฟังการที่อาตมาสอนตัวเองครั้งนี้เราจะได้รับประโยชน์ร่วมกัน ช่วงนี้คนนิมนต์พระอาตมาไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพเพราะโยมนิมนต์พระไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ อยากให้พระไป แต่ไม่เคยถามพระว่าพระป่วยหรือไม่ป่วยอาพาธหรือไม่อาพาธจริงๆก็ไม่ค่อยอยากไปในบางเรื่องเพราะว่ากิจเยอะ แต่ก็ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ ก็ไปนะตามที่โยมปรารถนาต้องการที่จะให้ไป แต่ก็จะพยายามไม่คิดซ้ำไม่คิดย้ำเพราะเป็นหน้าที่ที่ต้องทำธรรมะวันนี้วันหยุดเจริญพร